เรื่องเล่าเขาว่ากันว่า หุ่นที่ถูกทิ้งไว้ในโรงปั้น หุ่นตัวไหนถูกทิ้งไว้นาน จะมีพวกภูตผีวิญญาณเข้ามาสิง และจะชอบออกมาเดินกันในตอนกลางคืน มีนักศึกษาคนหนึ่งจำใจต้องอยู่ปั้นงานส่งอาจารย์จนดึกในโรงปั้นเก่าที่ไม่มีคนอยู่ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้า เดินไปเดินมา และเสียงกระซิบกระซาบคล้ายคนคุยกัน ดังแว่วมาจากด้านหลังโรงปั้น ด้วยความสงสัยและความหวาดระแวง เขาจึงค่อยๆลุกเดินไปตามเสียงนั้น ระหว่างทางที่เดินไป สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นว่าหุ่นปั้นเก่าๆตัวหนึ่งที่เป็นงานของรุ่นพี่ ซึ่งมันเคยอยู่ตรงมุมห้อง มันหายไป และเมื่อเขาเดินมาถึงด้านหลังโรงปั้น ภาพที่ปรากฏตรงหน้าก็ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ หุ่นปั้นตัวนั้นที่มันหายไป กำลังนั่งล้อมวงกับหุ่นปั้นตัวอื่นๆ ในท่าทางราวกับว่า พวกมันกำลังสนทนากันอยู่เลย ใครที่เคยเห็นศพผู้เสียชีวิตที่เพิ่งจากไป จิตอาจไปผูกพันกับพวกเขาได้โดยไม่รู้ตัว เรื่องราวของเอฟ เด็กเสิร์ฟร้านอาหารแห่งหนึ่งที่กำลังกลับจากทำงาน แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับฉากสยองขวัญ เอฟขับรถกลับบ้านตามปกติหลังเลิกงานในเวลาตี 1ถนนทั้งสองฝั่งเงียบสงัด มีเพียงแสงไฟจากเสาไฟเท่านั้น ขณะขับรถ เอฟคิดว่าจะแวะร้านสะดวกซื้อดีไหม หรือจะตรงกลับบ้านเลย เอฟขับรถมาจนเห็นแสงของป้ายไฟร้านสะดวกซื้อแล้ว ทว่าสายตาของเขากลับเหลือบไปเห็นเงาประหลาดอยู่ตรงเสาไฟ ก่อนจะถึงร้านสะดวกซื้อเพียงเล็กน้อย เขาลดความเร็วลง พยายามเพ่งมอง และเมื่อรถเคลื่อนเข้าไปใกล้ เอฟต้องเหยียบเบรกกระทันหัน เมื่อตระหนักได้ว่าเงานั้นคือร่างของคนที่ผูกคอตายด้วยสติที่เตลิด เขาขับรถมุ่งหน้าไปร้านสะดวกซื้อทันที และขอให้พนักงานช่วยโทรเรียกรถพยาบาล เพราะมีคนผูกคอตายอยู่ตรงเสาไฟข้างร้าน หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาถึงและเข้าจัดการสถานการณ์ เขาไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร แต่มั่นใจได้อย่างหนึ่ง ว่าชายคนนี้ได้จากโลกไปแล้ว เพราะทุกครั้งที่เขาขับผ่านถนนเส้นนี้ในตอนกลางคืน เขามักจะเห็นเงาของผู้ชายคนนี้ผูกคออยู่กับเสาไฟอยู่เสมอ ถ้าจะซื้อของมือสองควรเช็คสภาพให้ดี แต่ที่ต้องเช็คให้ดียิ่งกว่าคือซื้อกับใคร บี นักเรียนมัธยมธรรมดาที่เก็บเงินซื้อโทรศัพท์มือสองมาจากใน Facebook ตอนแรกทุกอย่างดูปกติ เธอใช้มันเล่นเกม แชทกับเพื่อน เหมือนโทรศัพท์ทั่วไป จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอพบว่ามีรูปถ่ายแปลกๆ ที่เธอจำไม่ได้ว่าถ่ายมาเมื่อไหร่ ปรากฏอยู่ในแกลเลอรี่ เป็นรูปเธอเองบ้าง รูปเพื่อนเธอบ้าง มีคิดว่าคงเป็นเพื่อนหยิบไปถ่ายเล่น เลยไม่ได้เอะใจอะไร แต่ไม่นาน ความผิดปกติมันก็เริ่มหนักขึ้น เมื่อมีภาพถ่ายของบีตอนที่เธออยู่บ้าน ภาพที่ออกมาก็จะมืดบ้าง เบลอบ้าง เธอมั่นใจว่าเธอไม่ได้เป็นคนถ่ายภาพเหล่านั้น จากนั้นก็เริ่มมีโพสต์แปลกๆ ปรากฏบนโซเชียลมีเดียของเธอ เป็นข้อความที่ไม่ใช่สำนวนของเธอ เธอจำได้ว่าเธอไม่เคยโพสต์ บางครั้งก็มีภาพที่น่ากลัว โพสต์บนโซเชียลของเธอ บีเริ่มปักใจแล้วว่ามีบางอย่างผิดปกติกับโทรศัพท์เครื่องนี้ เธอจึงลองค้นหาโพสต์ขายโทรศัพท์ใน Facebook ที่เธอซื้อมันมา แต่แล้วโพสต์นั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย พร้อมกับโปรไฟล์ของคนขาย ราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่จริง ด้วยความกลัว บีตั้งใจจะปิดมันและวางมันทิ้งไว้ แต่เมื่อเธอกลับมาดูมันอีกครั้ง เธอก็พบว่ามีคลิปวิดีโอใหม่ปรากฏในเครื่อง เป็นคลิปที่ถ่ายจากกล้องหน้า เป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งจ้องโทรศัพท์อยู่ เธอดูไปดูมาผู้หญิงในคลิปนั้น มันคือตัวเธอเองกำลังนั่งจ้องโทรศัพท์มือถือ ดวงตาของเธอในวิดีโอเริ่มว่างเปล่าลงเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงกระซิบอันเยือกเย็นที่ดังขึ้นจากโทรศัพท์ว่าอย่าเอาเครื่องนี้ไปไหนเลย อยู่กับเรานี่แหละ ในยามวิกาล หากคุณส่งเสียงดังเกินไป มันอาจจะมีอะไรบางอย่างออกมาเตือนคุณ โดยที่ไม่รู้ตัว เรื่องราวของลูกค้าโรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครม.เขาได้เล่าให้ฟังว่าเขากับเพื่อนอีก3คนได้ไปพักกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกเขาพักกันในห้องที่ใหญ่ที่สุด วันนั้นพวกเขามีการสังสรรค์กันเล็กน้อย พวกเขากินดื่มกัน จนในเวลาประมาณตีหนึ่งก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น พวกเขาทุกคนเงียบลง แต่ก็ไม่ได้มีเสียงอะไรต่อ เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้ตอบกลับว่า ขอโทษนะคะ เดี๋ยวจะเบาลงแล้ว หลังจากนั้นเธอก็บอกให้เพื่อนๆเบาเสียงลง แต่ไม่นานด้วยความเมา พวกเขาก็ส่งเสียงดังกันเหมือนเดิม คราวนี้ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีก แต่ว่ามันเป็นเสียงเคาะที่ราวกับว่าจะพังประตูเข้ามา เพื่อนผู้หญิงคนเดิมรีบเดินออกไปจะขอโทษที่เสียงดัง แต่ว่าที่หน้าห้องกลับไม่มีคนอยู่ เธอเลยต้องเดินไปที่รีเซพชันไปขอโทษกับพนักงานที่พวกเธอเสียงดัง เพราะเธอคิดว่า คงเป็นพนักงานที่ไปเคาะเตือน แต่พนักงานก็ตอบกลับว่าไม่ได้ไปเคาะนะคะ หนูนั่งอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา แล้วหนูก็ดูกล้องอยู่ตลอด ไม่ได้มีใครไปทางห้องพี่เลย หากคุณเจอห้องพักที่เพิ่งรีโนเวทใหม่ ให้เตรียมใจไว้เลย คืนนั้นคุณอาจพบเจอเรื่องราวแปลกประหลาด เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับวัยรุ่น3คนที่วางแผนไปเที่ยวด้วยกัน พวกเขาเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง และทันทีที่ก้าวเข้าสู่ห้องพัก พวกเขาก็ต้องประหลาดใจกับแปลนของห้องนั้น ที่ข้างเตียงนอนมีประตูบานหนึ่งตั้งอยู่ เพื่อนคนหนึ่งลองเปิดดู แต่ประตูนั้นกลับล็อกสนิทด้วยความสงสัย พวกเขาจึงลงไปสอบถามกับพนักงาน พนักงานอธิบายว่าประตูนั้นถูกปิดตายไปแล้ว เพราะเดิมทีห้องนี้เป็นห้องขนาดใหญ่ ทางโรงแรมได้ทำการรีโนเวทและแบ่งห้องออกเป็น2ห้อง และปิดประตูบานนั้นแบบถาวร เพื่อนคนหนึ่งถามต่อว่าแล้วอีกฝั่งของห้องหนึ่งอะครับ พนักงานตอบว่าก็เป็นห้องพักอีกห้องหนึ่งค่ะ เมื่อได้ยินดังนั้น พวกเขารู้สึกสบายใจขึ้นบ้าง ในคืนนั้นขณะที่เขากำลังหลับกันอยู่ เพื่อนคนหนึ่งสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงแปลกๆ เขาลุกขึ้นมามองและถึงกับตกใจสุดขีด เมื่อเห็นเพื่อนคนหนึ่งกำลังพยายามเปิดประตูบานนั้นอยู่ เขาพยายามตะโกนเรียกเพื่อนอยู่หลายครั้ง แต่ดูเหมือนเพื่อนจะไม่รับรู้อะไรเลย เขาจึงรีบปลุกเพื่อนอีกคนหนึ่งให้ตื่นขึ้นมา ทั้งสองคนช่วยกันจับตัวเพื่อนคนนั้นไว้ แล้วตบหน้าเรียกสติอยู่หลายครั้ง จนเพื่อนได้สติกลับคืนมา เพื่อนเขาเล่าให้ฟังว่ากูฝันว่าประตูนั้นมันเปิดออก แล้วก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ยังไงเดินเข้าไปในนั้น แต่ยังไม่ทันได้ก้าวขาเข้าไป กูก็ตื่นขึ้นมาก่อน เมื่อได้ยินอย่างนั้นเขาและเพื่อนจึงเล่าให้เพื่อนคนนั้นฟังว่า มึงละเมอพยายามจะเปิดประตูบานนั้น ทั้ง3คนจึงตัดสินใจเก็บข้าวของและรีบออกจากห้องนั้นไปในทันที พระบวชใหม่มักจะเจอรับน้องเสมอ และนี่คือเรื่องราวของผมเองที่เพิ่งไปบวชมาเมื่อปลายเดือนมีนาคม ส่วนตัวผมเคยบวชเณรมาก่อน แต่ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย และไม่คิดว่าจะเจอด้วย จนกระทั่งได้มาบวชเป็นพระจริงๆ ในวันแรกของการบวช หลังจากเสร็จพิธีช่วงเช้า ผมก็พักผ่อน กวาดลานวัด สรงน้ำ และทำวัดเย็น พอทำวัดเย็นเสร็จประมาณ3ทุ่ม ผมเตรียมตัวจำวัด วันนั้นเหนื่อยมาก และต้องรีบนอน เพราะต้องตื่นไปทำวัดเช้า ตอนตี 3 ตอนนอนก็ไม่มีอะไรผิดปกติครับ ทว่าเรื่องราวมันกลับเริ่มต้นขึ้น ตอนที่ผมตื่นขึ้นมา ตอนตี 3นี่เอง ขณะที่กำลังเตรียมตัวอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นมา ในตอนแรกมันเป็นเพียงเสียงหมาหอนธรรมดา ทว่าหลังจากนั้นเสียงก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเหมือนเสียงหมานับสิบตัวหอน ไม่นานนะเสียงหอนเหล่านั้นแปรเปลี่ยนเป็นเสียงคล้ายคนนับสิบคนร้องโหยหวนแทน เสียงนั้นดังอยู่นานเกือบ10 นาที ก่อนจะเงียบหายไปในที่สุด อย่าเล่นซ่อนหาตอนกลางคืน ไม่อย่างนั้นคุณอาจโดนเอาไปซ่อนจริงๆ เรื่องราวของนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่แอบเข้าไปในตึกเรียนของมหาลัยเพราะอยากเล่นเกมวัดความกล้า โดยลงเงินกัน และใครที่ไม่ถูกหาเจอจะได้เงินรางวัลไป แต่ถ้าคนหาเจอทุกคน คนหาก็จะชนะไป ซึ่งพื้นที่ซ่อนคือตึกเรียนชั้นที่ 2 ถึงชั้นที่ 4 พวกเขามีทั้งหมด 8 คน คนหา 2 คน คนซ่อน 6 คน พวกเขาจับเวลา 3 นาที เพื่อให้คนซ่อนไปหาที่ซ่อน จากนั้นเมื่อเวลาครบ 3 นาที คนหา 2 คน A และ B ตกลงกันว่าจะแยกกันไปหาคนละชั้น แล้วมาเจอกันที่ชั้นที่ 3 A จะหาชั้นที่ 2 ส่วน B จะขึ้นไปหาที่ชั้นที่ 4 เวลาผ่านไปกว่า 10 นาที A ตามหาเพื่อนทั้งชั้น 2 และชั้น 3 จนเจอ 5 คนแล้ว A จึงคิดว่าเพื่อนอีกคนน่าจะอยู่ที่ชั้นที่ 4 A และเพื่อนอีก 5 คนก็เดินขึ้นบันไดไปที่ชั้น 4 แต่ว่าพวกเขากลับเจอเพื่อนคนที่คิดว่าซ่อนอยู่ที่ชั้น 4 กำลังเดินลงบันไดมาที่ชั้น 3 เพื่อนคนนั้นบอกว่าได้ยินเสียง A เจอเพื่อนคนอื่นๆแล้ว เขาก็เลยออกมา เพราะคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนสุดท้าย ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพื่อนทุกคนก็ลงจากตึกเรียนด้วยกัน และกำลังคุยกันว่าฝ่ายซ่อนหรือฝ่ายหาที่เป็นฝ่ายชนะกันแน่ พวกเขาคุยกันเพลินจนเกือบจะออกจากตึกแล้ว แต่เพื่อนคนหนึ่งก็ท้วงขึ้นมา มึงแล้วบีล่ะ ทุกคนได้แต่นิ่ง แล้วก็หันไปถามเพื่อนคนที่ซ่อนอยู่ชั้น 4 มึงเห็นมันปะ กูไม่เห็นนะ กูซ่อนอยู่ตรงห้องหน้าบันได แต่ก็ไม่เห็นใครขึ้นมาเลย ในตอนนั้นทุกคนถึงกับขนลุก เอจึงเล่าให้ฟังว่า พวกเขาตกลงกันว่า A จะหาจากชั้น 2 ไปชั้น 3 ส่วน B จะหาจากชั้นที่ 4 ลงมาชั้นที่ 3 ซึ่ง A ยอมรับว่าเขาลืมเรื่อง B ไปสนิท เพื่อนทุกคนรีบขึ้นไปช่วยกันหา B ตั้งแต่ชั้น 2 ไปจนถึงชั้นที่ 4 แต่พอขึ้นไปถึงชั้นที่ 4 อยู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์สตาร์ทออกไป ซึ่งเพื่อนคนหนึ่งเห็นว่ารถคันที่ออกไปเป็นรถของ B ทุกคนก็ได้แต่งง เพราะว่าในระหว่างที่เล่นเกมอยู่ รวมถึงตอนขึ้นตึกไปอีกรอบ พวกเขาไม่เห็น B หรือแม้แต่เงาของ B ในตึกเลย ผีที่คุณเจอมันอาจจะตามคุณมาตั้งแต่แรก เรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งที่ได้เดินทางไปงานศพญาติที่จังหวัดทางภาคเหนือ หลังจากพวกเขาเดินทางไปร่วมพิธีเสร็จ เนื่องจากยังมีวันหยุดเหลือ พวกเขาเลยคิดว่า จะแวะเที่ยวกันที่จังหวัดแห่งหนึ่งในตอนขากลับ พวกเขาทั้งคู่ก็ไปเที่ยวกันตามประสาคู่รักจนกลับมาที่โรงแรมในตอนเย็น ด้วยความเหนื่อยล้า พวกเขารีบอาบน้ำเพื่อจะเข้านอน ในคืนนั้นพวกเขาทั้งคู่รู้สึกว่านอนไม่สบาย เหมือนโดนเบียดตลอดเวลา พอตื่นเช้ามา เธอก็บ่นให้แฟนของเธอฟังว่าเมื่อคืนทำไมนอนเบียดจังเลย แฟนของเธอก็บอกว่าไม่นะเขาตั้งหากที่ถูกเธอเบียดจนเกือบจะตกเตียงเลยด้วยซ้ำ เขาทั้งคู่ก็งงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไร จนเธอลุกไปอาบน้ำ แต่ว่าในห้องน้ำมันกลับมีรอยเปียกอยู่ เหมือนเพิ่งมีคนอาบน้ำไป เธอถามแฟนของเธอว่าได้เข้ามาใช้ห้องน้ำหรือเปล่า แต่แฟนของเธอก็ตอบปฏิเสธไป และบอกว่าเขาก็ตื่นขึ้นมาพร้อมเธอในตอนเช้า ถึงเธอจะรู้สึกแปลกใจ แต่ว่าก็ต้องรีบอาบน้ำ เพราะเดี๋ยวก็ต้องเช็คเอาท์แล้ว ตอนที่เธอกำลังจะเปิดน้ำอาบ เธอได้เหลือบไปเห็นเส้นผมตรงท่อระบายน้ำ นอกจากผมของเธอ มันกลับมีเส้นผมสีขาวๆ เทาๆ เหมือนผมหงอกปะปนอยู่ในเส้นผมของเธอด้วย เธอตกใจกรี๊ดออกมาโดยไม่รู้ตัว แฟนของเธอรีบวิ่งเข้ามาดู เธอวิ่งไปกอดแฟนและชี้ที่ท่อระบายน้ำให้แฟนดู แฟนเธอก็ตกใจและรีบพาเธอออกจากห้องน้ำ แฟนของเธอบอกว่าเมื่อวานตอนอาบน้ำเสร็จมันก็ไม่มีนะ พวกเขาเลยแจ้งทางโรงแรมและเล่าเหตุการณ์ให้ฟังทางโรงแรมจึงให้พวกเขาไปใช้ห้องอื่นที่ว่างอยู่ อาบน้ำและรอเช็คเอาท์ ในตอนที่เช็คเอาท์พวกเขาก็แอบถามกับพนักงานว่าที่นี่เคยมีเรื่องราวเกี่ยวกับผีหรือเปล่า แต่พนักงานก็ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องผีในโรงแรม พวกเขายังไม่เชื่อ 100% เลยไปไล่อ่านรีวิวดู แต่ก็ไม่เคยมีใครรีวิวเกี่ยวกับเรื่องผีในโรงแรมนี้เลย พวกเขาที่ไม่รู้จะทำยังไง เลยตกลงกันว่าก่อนเดินทางกลับเราจะไปแวะทำบุญกัน ในตอนที่ไปถึงวัดนั่นเอง ก็ได้มีพระรูปหนึ่งเดินมาเรียกพวกเขา บอกว่าหลวงพ่อเชิญให้ไปที่ศาลา พวกเขาก็งง เพราะว่าพวกเขาเพิ่งเคยมาที่วัดแห่งนี้ครั้งแรกและไม่ได้รู้จักใครที่วัดแห่งนี้ พอเข้าไปในศาลา หลวงพ่อก็พาสวดมนต์และรดน้ำมนต์ให้ จากนั้นก็บอกกับพวกเขาว่าอาตมาไล่เขาไปแล้ว พวกโยมสบายใจได้ เขาแค่ตามพวกโยมมาโดยบังเอิญ หลังจากนี้ไม่มีอะไรแล้ว หลังจากได้ยินอย่างนั้น ในหัวของเธอก็รู้คำตอบของเรื่องราวประหลาดที่ได้เจอมาในทันที ทั้งเรื่องเสียงเดินตอนกลางคืน เรื่องที่มีคนนอนเบียด และเรื่องเส้นผมในห้องน้ำ เธอรู้ได้ทันทีว่าสาเหตุของเรื่องพวกนี้เกิดจากอะไร ถ้าคุณมีของดีติดตัว คุณอาจจะถูกท้าทายโดยไม่รู้ตัว เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งในภาคอีสาน เธอเป็นคนต่างอำเภอที่เพิ่งได้งานในตัวเมือง พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ทำให้เธอต้องย้ายเข้ามาอยู่ในเมือง พวกเธอเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน แต่เธอต้องเริ่มงานก่อน จึงจำเป็นต้องย้ายเข้ามาก่อนเพื่อนของเธอ ส่วนเพื่อนจะย้ายตามมาในอีก 4-5 วัน ทำให้ช่วงนี้เธอต้องอยู่บ้านคนเดียว วันแรกที่ย้ายเข้ามา เธอก็ใช้ชีวิตปกติ ไม่มีอะไรผิดแปลกไปครับ แต่พอวันรุ่งขึ้น เธอก็เริ่มมีอาการปวดท้องแปลกๆ ปวดเหมือนมีเข็มมาทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลา อาการนี้เป็นอยู่2วันเต็มๆ เธอไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายแล้ว แต่ก็ไม่มีความผิดปกติใดๆ ลองกินยาแก้ปวดก็ไม่หาย พอเข้าสู่วันที่3 อาการปวดท้องเริ่มรุนแรงขึ้น แม่ของเธอก็โทรมา และบอกว่าถ้ามีเวลาให้รีบกลับบ้าน ลูกโดนผีตามอยู่ เธอตกใจมาก ในตอนแรกก็ไม่เชื่อ แต่เมื่อได้ลองพูดคุยและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แม่ฟัง เธอก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ พอถึงวันหยุด เธอก็รีบกลับบ้านในทันที แม่เธอพาไปหาหมอธรรม หลังจากทำพิธีต่างๆเสร็จ หมอธรรมก็บอกว่าเธอมีของดีติดตัวอยู่แล้ว ทำให้พวกผีเร่ร่อนที่มีวิชาเนี่ยอยากจะลองของกับเธอ หลังจากทำพิธีเสร็จ หมอธรรมก็บอกว่าเธอมีของดีติดตัว ทำให้พวกผีเร่ร่อนที่มีวิชา อยากจะลองของกับเธอ แต่ว่า มันก็เอาเธอไม่ลงเสียงโวยวายยามวิกาลอาจเป็นตัวการทำให้คุณเจอดี เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อกลุ่มเพื่อนซี้4คนตัดสินใจหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองหลวง มุ่งหน้าสู่รีสอร์ทในต่างจังหวัดที่เงียบสงบ แต่แผนการพักผ่อนของพวกเขาก็ต้องสะดุดเล็กน้อย เมื่อพบว่าเครื่องปรับอากาศในห้องที่จองไว้เกิดเสียกระทันหัน พนักงานรีสอร์ทจึงเสนอทางเลือกเป็นบ้านพักหลังใหญ่ที่สุดในบริเวณนั้น มี2ชั้น OR กว้างขวาง แต่มีข้อแม้แปลกๆ คือชั้น2ไม่สามารถใช้การได้ โดยพนักงานบอกว่าเฟอร์นิเจอร์เสียหายและกำลังรอของใหม่มาส่ง พวกเขาไม่ได้ติดใจอะไร เพราะห้องเดิมก็เป็นห้องชั้นเดียวอยู่แล้ว แถมบ้านพักหลังนี้ยังดูใหม่และสะดวกสบายกว่ามาก คืนแรกผ่านไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาสนุกกับการไปเที่ยวจนเหนื่อย เมื่อกลับถึงบ้านพักก็ผล็อยหลับไปด้วยความเพลีย โดยไม่ทันสังเกตสิ่งผิดปกติใดๆ ทว่าในคืนที่2ท่ามกลางความเงียบสงัดของรีสอร์ท เพื่อนคนหนึ่งที่นอนหลับไม่สนิทก็สะดุ้งตื่นขึ้น เขาได้ยินเสียงแว่วๆ คล้ายคนกำลังโต้เถียงกันอย่างดุเดือดมาจากที่ไหนสักแห่ง เขาพยายามข่มตาหลับ คิดว่าคงเป็นเสียงจากห้องพักข้างๆ ที่กำลังมีปากเสียงกันอยู่จนกระทั่งในคืนที่3 ความรู้สึกหวาดระแวงเริ่มก่อกลุ่ม เมื่อเขาต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้งในยามดึก เสียงโต้เถียงที่คุ้นหูยังคงดังแว่ว แต่คราวนี้มันแปลกประหลาดกว่าเดิม เขาเริ่มรู้สึกว่าบทสนทนาที่ได้ยินนั้น มันเหมือนกับสิ่งที่เขาได้ยินเมื่อคืนก่อน ไม่ผิดเพี้ยน ราวกับบทละครที่ถูกเล่นซ้ำ เขาค่อยๆลุกจากเตียง หัวใจเต้นระรัวอย่างห้ามไม่ได้ ตัดสินใจเปิดประตูออกไปในความมืดเพื่อค้นหาที่มาของเสียงนั้น ทันทีที่ก้าวออกจากประตู ความเย็นยะเยือกก็เข้าปกคลุม เสียงโต้เถียงที่เคยดังแว่วๆ กลับดังขึ้นอย่างชัดเจน มันเหมือนไม่ได้มาจากห้องข้างๆ อย่างที่เขาคิด มันดังมาจากชั้น2 ชั้นที่พนักงานรีสอร์ทบอกว่าไม่สามารถใช้งานได้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ปนกับความหวาดกลัว เขาค่อยๆก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น ราวกับถูกสะกด เสียงนั้นดังขึ้น ดังขึ้นจนกระทั่งเขารู้สึกตัวอีกครั้งว่าตัวเองได้มายืนอยู่กลางห้องโล่งๆห้องหนึ่งบนชั้นสองณตรงนั้นเสียงโต้เถียงดังชัดเจนจนน่าขนลุกราวกับมีคนยืนอยู่ตรงหน้าเขาจริงๆแต่สิ่งที่เขาเห็นมีเพียงแค่ความว่างเปล่าผนังเปลือยเปล่าและความมืดมิดเท่านั้น